สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์ครับผม นี่ลุงพนธ์ก็กำลัง เฮ็ดครืน ก็เลยว่าสิ มาแนะนำวิธีการเฮ็ดห่วงครืนล่ะครับ ห่วงครืน เฮ็ดจากทองเหลืองเบอร์24เดี๋ยวลุงพลสิพาไปเบิ่งวิธีการดัดห่วงครับผมเฮ็ดห่วงเฮ็ดลักษณะใดไปเบิ่งเลยครับ แนวดัดห่วง เห็นบ่เนาะบ่ค่อยชัด เฮ็ดจากไม้ ครับ สิมีหลักอยู่สองอัน หลักใหญ่นี่ก็เป็นตัวรูห่วงสอดเอ็นล่ะครับ หลักน้อยนี่ก็สิเป็นตัวสอด ใส่ปลายหลีดปลายเอ็น ที่ขอด ยึด ตัวใหญ่นี่ผมเฮ็ดมาจาก ลวดสายอินเทอร์เน็ตครับส่วนตัวน้อยนี่เป็นลวด ขอบล้อรถยนต์ครับ มาเบิ่งวิธีดัดครับผม ที่ดัดก็สอดเข้าไป แล้วก็หมุน เอามือกดไว้พยุง หมุนใหม่ด้วยครับอย่าไป หมุนตัวลวด หมุนแนวดัดเฮานี่ พ้นตัวหูห่วงนี่พ้นจะเอาอยู่สองรอบ ก็หมุนกลับมา บ่ค่อยชัดเลย ส่วนตัวยึดกับไป ลีดไปเอ็นนี่ รอบเดียว ถอดลงมาก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ บ่ชัด แล้วก็ดัดอีกห่วงต่อไป สิดัดต่อไปเรื่อยๆครับ จนเบิดลวด แต่นี่ลุงพลสิบ่ได้ดัดไปหลายปานใดดอกเดี๋ยวสิตัดให้พี่น้องเบิ่ง โอเคบัดนี้เรามาตัดออก ตัดห่วงออกครับ แรกเขาก็ตัดตัวห่วงใหญ่ บ่ค่อยชัด ลักษณะนี้ ซูม ตัดห่วงหน่อย ตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นชัด ห่วงหน่อยให้เสียตัดหลุดมือไปก็หาบ่เห็นละตาผู้เฒ่า ครับลักษณะนี้ครับเดี๋ยวตัดให้เบิ่ง ตัดห่วงใหญ่กัน ตัดห่วงหน่อย ได้ลักษณะนี้ครับพี่น้อง เบิ่งอีกจักห่วง มาลักษณะนี้ครับ โอเคครับ อันนั้นเขาก็ มาเข้าไป ก็เป็นลักษณะนี้พี่น้อง บ่ค่อยชัดเลย เข้าปลายเอ็นแล้วก็เข้ามาเป็นบ่วงก็สิได้ลักษณะ เป็นของลักษณะนี้ ครับนี่ ครับพี่น้องท่านใด สนใจอยากได้ครืนดักนกอะ ลุงพนธ์ก็มีอยู่ตลอดละครับผม ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกับ ID LINE ที่ขึ้นอยู่นี่แหละครับผม ครับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ครับจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ